บนชายหาดและแนวปะการังทั่วโลกมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่โดดเด่นด้วยบ้านเคลื่อนที่ของมัน นั่นคือปูเสฉวน สัตว์ขาปล้องที่ไม่มีกระดองเป็นของตัวเอง จึงต้องพึ่งพาเปลือกหอยที่ถูกทิ้งร้างเป็นที่อยู่อาศัยและที่กำบัง ปูเสฉวนมีลำตัวอ่อนนุ่มและโค้งงอเพื่อให้พอดีกับรูปทรงภายในของเปลือกหอยที่มันอาศัยอยู่ พวกมันมีขาคู่หน้าที่มีขนาดไม่เท่ากัน โดยมีก้ามข้างหนึ่งที่ใหญ่กว่าใช้เป็นประตูสำหรับปิดปากเปลือกหอยเมื่อรู้สึกถึงอันตราย ขาอีกหลายคู่ใช้ในการเดินและเคลื่อนย้ายเปลือกหอยไปพร้อมกับตัว สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของปูเสฉวนคือการหาและเปลี่ยนบ้าน เมื่อพวกมันเติบโตขึ้นเปลือกหอยเดิมก็จะคับแคบเกินไป ปูเสฉวนจึงต้องออกตามหาเปลือกหอยใหม่ที่ใหญ่และเหมาะสมกว่า พวกมันจะสำรวจเปลือกหอยที่ว่างอยู่ ตรวจสอบขนาด น้ำหนัก และความแข็งแรงอย่างรอบคอบก่อนที่จะย้ายบ้านอย่างรวดเร็ว นี่คือกระบวนการสำคัญในการเอาชีวิตรอดของพวกมัน ปูเสฉวนเป็นสัตว์ที่กินได้ทุกอย่าง omnivore พวกมันกินอาหารที่หลากหลาย ตั้งแต่เศษซากพืช ซากสัตว์ตามแนวชายหาด สาหร่าย ตะไคร่น้ำ ไปจนถึงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก และเศษอาหารจากนักท่องเที่ยว ความสามารถในการปรับตัวในการหาอาหารนี้ช่วยให้พวกมันดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง พวกมันมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการผสมพันธุ์หรือการเปลี่ยนเปลือกหอย ซึ่งบางครั้งอาจเห็นปูเสฉวนจำนวนมากมารวมตัวกันเพื่อลองและเลือกบ้านใหม่พร้อม ๆ กัน น่าเศร้าที่ปูเสฉวนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการลดลงของจำนวนเปลือกหอยที่เหมาะสม เนื่องจากการเก็บเปลือกหอยของมนุษย์เพื่อการค้าหรือเป็นของที่ระลึก รวมถึงมลพิษทางทะเลและภาวะโลกร้อนก็ส่งผลกระทบต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมัน ปูเสฉวนคือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของการปรับตัวและความสำคัญของบ้าน พวกมันคือสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพิงธรรมชาติ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรามองข้ามไปนั้น มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่นในระบบนิเวศ